เอาละครับมาว่ากันต่อ ชดใช้การบ้านดีกว่า
อ่า
เราตั้งประเด็น4 ชวืดจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ระดับ4 ชวืดประเทศนี้มันจะเหลืออะไร
โอ้มันก็ต้องเป็นไปตามแบบจังหวะเวลาหรือเปล่าคะก็ที่ผ่านมาผลงานของสี่ชอเองก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากสักเท่าไหร่ เอ๊ะหรือว่าดิฉันขออภัยอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
เดี๋ยว
ทำไปเรื่อยๆแต่ว่าอยู่ตรงนั้นดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าสี่ชอเข้ามาเลื่อนมันก็จะทำให้โควต้าต่างๆในพลังประชารัฐมันสั่นคลอนนะพี่
อย่างที่กราบเรียนนะว่าเช้าวันนี้น่าจะเป็น
ค่ะ
วันแรกเลยที่สื่อทุกสำนักเขาฟันธงโผครม.
ค่ะ
ตู่ 2/3 ตรงกันทุกสำนัก
ใช่ อ่า
ซึ่งอนุมานว่ามันน่าจะนิ่งแต่
อืม
ตราบใดที่ลุงตู่ยังไม่นำขึ้นทูลเกล้า
ค่ะ
รอโปรดเกล้าไม่เป็นไร
อืม
ตราบใดที่ยังไม่นำขึ้นทูลเกล้า อะไรก็เกิดขึ้นได้พูดกันกลมๆก็แล้วกัน
ถูกต้อง
ที่บอกว่าฟันธงตรงกันเริ่มจากเดนิวก่อนไหม
ค่ะ ใช่ค่ะมาดูพาดหัวนะคะนี่เดลินิวบอกว่าชัยวุฒิตรีนุชแซงโค้งคว้ารัฐมนตรีศึกษาวัฒนธรรมโยกอิทธิพลคุม
อ้าวเดนิว ลองดูเลยนะฮะ
DES
โอเค
ค่ะอันนี้เดลินิวนะ
สรุปนะ ก็คือเอาชัยวุฒิ
ค่ะ
ไปเสียบรมว.ศึกษาธิการแทนครูตั้น
ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันโยกเอาอิทธิพลคุณปลื้มจากวัฒนธรรมไปว่าการ DES
ค่ะ
แทนคุณบี
ค่ะ
ตรีนุชเทียนทองมาโค้งสุดท้าย เสียบได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแทนอิทธิพลนี่คือโผของเดนิว
วัฒนธรรม ค่ะ
แต่คราวนี้ไปดูโผของ ไทยรัฐบ้างอ้าวไทยรัฐไทยรัฐ
อ่า ค่ะไทยรัฐก็พาดหัวใกล้เคียงกันนะคะชัยวุฒิตรีนุชตัวเต็งป้อมเผยส่ง2ชื่อรัฐมนตรีนี่นะคะก็นี่แหละก็ลุงป้อม
โอเค โอเค โอเค
บอกว่าส่งไปแล้วแต่นายกบอกว่ายังไม่เห็นเลย
โอเค โอเค
ค่ะ
สรุปชัยวุฒิตรีนุชตัวเต็งสอดคล้องกับ เดลินิวนะแต่คราวนี้ไปดูไทยโพสต์
ค่ะ
ไปดูไทยโพสต์
ไทยโพสต์บอกว่าชัยวุฒิตรีนุชเสียบเก้าอี้รัฐมนตรีตรงกันนะคะตรงกันนะคะ
ตรงกันนะ จึงมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าใช้ศัพท์กกต.ก็แล้วกันนะมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าไปดูข่าวสด
นะคะเหมือนกันเลยค่ะชัยวุฒิตรีนุชขั้วรัฐมนตรีป้อมส่ง2ชื่อ นะคะ
โอเค
ดักคอกปปสวิ่งเต้นบิ๊กตู่ด้วย
พอแล้วมั้งฮะ
มีฉบับไหนที่ต่างเห็นบอกว่ามีบางฉบับที่แตกต่างออกไปว่า
พอละ คืออย่างนี้คือมันต่างกันตรงที่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ ค่ะ
คือบางสำนักเขาก็บอกว่า คุณแฮงค์อนุชานาคาศัยจะถูกโยกจากรัฐมนตรีประจำสำนักไปว่าการศึกษาธิการ
อืม ค่ะ มันก็ควรไหมอะพี่
ระดับเลขาธิการพรรค่
ใช
ขณะเดียวกันคุณชัยวุฒิ จะเข้าไปเสียบที่รัฐมนตรีประจำสำนัก
ค่ะ
บันได3ขั้นอย่าเร็วนัก
อืม
ไปเริ่มต้นที่ประจำสำนักก่อนได้ไหม
ค่ะ
ขณะเดียวกัน เสี่ยแฮงค์เขาเป็นถึงเลขาธิการพรรค
อืม
ก็ต้อง up level หน่อย
ก็ควรได้ขึ้นว่าการอ่ะ
ก็ได้ขึ้นว่าการ แต่ก็อยู่ที่ใจนายกนะ
ค่ะเออ
ประมาณนี้
ค่ะ
ประมาณนี้
เมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีการประชุมในช่วงเช้าเนี่ยนะคะก็มีคนไปถาม รอถามท่านนายกด้วยนะคะแล้วก็ถามรัฐมนตรีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าผิดหวังอกหักอาจจะถูกแบบปรับออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างคุณสุชาติรัฐมนตรีแรงงานอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ที่มีชื่อ ครับ ครับ
แล้วก็เฮงกับแฮงเนี่ยเขาก็สนิทกันแล้วก็ไปถามพี่แฮงนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยพี่เฮงก็คือท่านสุชาติเนี่ยจะหลุดจริงหรือเปล่านะคะแต่ปรากฏว่าได้รับการยืนยันจากพี่แฮงก็คือคุณอนุชานี่แหละว่าผลงานขนาดนี้
ครับ ไม่หลุด
ไม่หลุดหรอก
สรุปก็สอดคล้องกับโผของสื่อทุกสำนัก
ค่ะโหมา ค่ะ